เอาละครับผมการสวัสดีเราต้องสู่ช่วง MidnightSociety เช่นเคยนะตอนนี้เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้มาถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายกันแล้วกับ TOP สิบ อันดับ แอล บี Meta ปัจจุบันจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูก บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่างที่บอกไปนะครับผมตัวไหนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยเจอไม่เคยเล่นจะขอข้ามไปก่อนรวมไปถึงนักเตะแล้วก็นักเตะที่อัปเดตเข้ามาใหม่จะขอข้ามไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เริ่มจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะอาฟอนโซเดวี่ครับผม speed เนี่ยมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเลยนะคนดูมึงจะวิ่งแข่งกับจรวดหรือไงวะเนี่ยปีกบางตัวไม่วิ่งตามไม่ทันเลยนะครับผมนะการยิง เก้าสิบห้า การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบเก้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตั้งรับ หนึ่งร้อยยี่สิบร่างกาย หนึ่งร้อยสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะฮะลูกอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนสำหรับตัวนี้เท้าที่ถนัดเป็น ห้าสาม skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งตัวนี้จับเล่น แอล เอ็ม ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดแต่ต้องอัพขึ้นเม็ดส้มก่อนนะท่านผู้ชมนะ Work Rate นะฮะเป็นสูงกลางครับผมไม่มีพลังแฝงอะไรเลยปัจจุบันนี้ผมก็ใช้งานอยู่นะท่านผู้ชมนะแต่รออัพขึ้นเม็ดส้มก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะขนาดแค่เม็ดม่วงนะครับผมดัน rank Manager ห้าสิบ ดาวสบายๆเลยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้เนาะก็เล่นได้ทุกโหมดครับผม Manager Head to Head เล่นได้หมดเลยนะผมนะ วี เอส เอ ก็เล่นได้ตัวนี้เนี่ยข้อดีเลยนะคนดู speed จัดจ้านมากต่อให้มันเติมเกมสูงยังไงก็ลงมาเล่นเกมรับได้ทันนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เอ ไอ ไม่ใช่ตัวที่เติมเกมรุกสูงทะเลอะทะล่าด้วยนะฮะตอนแรกๆผมนึกว่าอาฟอนโซเดวี่เนี่ยเป็นตัวที่เติมเกมรุกสูงทะเลอะทะล่าแต่จากที่ลองมานะครับผมนะอาฟอนโซเดวี่เนี่ยไม่ใช่ตัวที่เติมเกมรุกสูงทะเลอะทะล่าอันนี้ผมกล้าการันตีเลยรับรองว่าเกมรับอุ่นใจแน่นอนยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งไปเลยนะท่านผู้ชมตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สองมาเชโร่นะฮะตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วตำนานราชันชุดขาวเรอัลมาดริดตัวนี้เนาะรีวิวใน ไอ ดี ของคุณเต๋านั่นเองนะผมนะขอบพระคุณคุณเต๋ามากๆเลยที่ส่ง ไอ ดี มาให้ผมรีวิวนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับผมการยิงอ่าการยิงเก้าสิบการส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบห้าตั้งรับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ร่างกายเก้าสิบเจ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรลูกกลางอากาศอาจจะไม่อุ่นใจเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ลูกเลียดเก็บเรียบครับผมเท้าที่ถนัดเป็น ห้าสี่ skill move เนี่ยห้าดาวตันเลยเล่นได้ทุกท่าในเกมหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งเนาะตัวนี้จับเล่น แอล เอ็ม ได้นะครับผมนะสามารถจับเล่น แอล เอ็ม ได้นะฮะแต่ต้องอัพขึ้นเม็ดส้มก่อนเช่นกัน Work Rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดครับผมสำหรับมาเชโลมี skill roulette ส่งลูกใกล้ลูกไกลนี่ยังไม่ยำแล้วก็ playmaker นะฮะตัวนี้ผมรีวิวไว้แล้วตัวไหนที่ผมบอกว่ารีวิวแล้วเพื่อนๆพิมพ์ FC Mobile นะฮะเป็นภาษาอังกฤษตามด้วยรีวิวแล้วก็ชื่อนักเตะเป็นภาษาไทยช่อง MidnightSociety ขึ้นทุกตัวเลยตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สามนะฮะแอชลีย์โคตำนานของเชลซีตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วใครไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะท่านผู้ชม ฝีเท้ามาที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า การยิง เก้าสิบ การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบเก้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตั้งรับ หนึ่งร้อยสามสิบ ร่างกาย หนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น ห้าสาม skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่ง ตัวนี้นะครับผมเป็นการ์ด ultimate แบบใหม่เช่นกันนะฮะ work rate เป็นสูงกลางขึ้นสุดลงสุดนะสำหรับตัวนี้ มีกระดกบอลขึ้นวิ่งครับผมเน้น tackle แล้วก็ยิงไซก้อยเนาะสไตล์เดียวกันกับทางด้านของมาเชโลเลยนะฮะชอบตัวไหนจับตัวนั้นได้เลย แต่มาเชโลจะตึงกว่าอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเล่นได้ทุกท่าในเกมนั่นเอง ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สี่นะฮะเตโอเฮอร์นันเดสครับผมนะตัวนี้เนี่ยยกให้อยู่ในอันดับที่สี่เลยนะฮะฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด การยิง แปดสิบหก การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตั้งรับ หนึ่งร้อยยี่สิบร่างกาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงนะสำหรับตัวนี้เท้าที่ถนัดเป็น ห้าสาม skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่ ห้า ดาวตันนะฮะสามารถจับเล่น แอล เอ็ม ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดเหมือนกันนะครับผมแต่ต้องอัพขึ้นเม็ดส้มก่อนเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ด ultimate แบบใหม่นั่นเอง work rate เป็นสูงกลางครับผมเตโอขึ้นสุดลงสุดนะสำหรับตัวนี้มีกระดกบอลขึ้นวิ่งแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลทางด้านของเตโอเฮอร์นันเดสเนี่ยต้องระวังทางด้านของเกมรุกนะครับผมนะบางครั้งเติมเกมรุกสูงเกินไปลงมาเล่นเกมรับไม่ทันนะฮะตัวนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมรีวิวไปหรือยังนะเพราะว่าผมรีวิวไปหลายตัวนะฮะแต่ทางด้านของ เอ ไอ เนี่ยผมจำได้ดีเลยเตโอเติมเกมรุกสูงมากบางครั้งบางทีเนี่ยลงมาเล่นเกมรับไม่ทันอันนี้ก็คือข้อเดียวเลยที่ต้องระวังแต่อย่างอื่นก็คือดีหมดเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างนะฮะส่วนสูงเกมรับการเข้าปะทะดีทุกอย่างนะฮะยกเว้นเติมเกมสูงแค่นั้นเองตัวต่อมาครับผมทางด้านของที่ห้านะฮะโรเบโตคาร์ลอสนาราชันชุดขาวตัวนี้นะครับผมนะโอ้โหตัวจริงนี่ผมโคตรชอบเลยครับผมนะแต่เกมก็คือเกมครับผมส่วนสูงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ทางด้านของพวกมาเชโลอ่ะมันยังสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าไงท่านผู้ชมแล้วก็แอชลีโคเนี่ยลูกกาอากาศมันยังพอหม่งได้ไงแต่ทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ต้องระวังไว้ให้ดีนะฮะฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับผมการยิงหนึ่งร้อยสี่การส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบหกตั้งรับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสถานการณ์หนึ่งร้อยสี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น ห้าสาม เนาะ skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวแต่ผมเนี่ยใช้งานมาแล้วนะฮะใน ไอ ดี ของคุณอาร์มนั่นเองถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมใช้งานหรือยังเนี่ยลองไปดูคลิปที่ผมรีวิวทางด้านของอ่าหลุยดีอาร์ตได้เลยนะครับผมนะหลุยดีอาร์ต ไอ ดี ของคุณอาร์มเนี่ยมีทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสอยู่นะฮะตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดครับผมเกมรุกก็เล่นได้เกมรับก็เล่นได้ลูกกลางอากาศไม่ดีเท่าไหร่แต่ลูกเลียดเก็บเรียบครับผมนะลูกเลียดเข้าบอลโคตรแม่นโคตรแน่นนะฮะแล้วก็เข้าบอลโคตรแรงเลยก็ว่าได้มีกระดอกบอลขึ้นวิ่งนะครับผมมีทางด้านของทุ่มลูกไกลลูกไกลได้อย่างแม่นยำฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงใส่ก้อยนะฮะตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดอย่างที่บอกไปเนาะใครที่ชื่นชอบนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับผมนะสามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเปิดบอลได้แม่นยิงประตูเองได้ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่หกนะฮะจอห์นอาร์เน่ริเซ่ตำนานลิเวอร์พูลนะครับผมนะฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดการยิงหนึ่งร้อยสี่การส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบตั้งรับหนึ่งร้อยยี่สิบหกสถานการณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรลูกกาอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนสำหรับตัวนี้เท้าที่ถนัดเป็น ห้าสาม skill move สามดาวหลอดพลังงานไปที่ห้าดาวตันนะฮะตัวนี้นะครับผมเป็นการ์ด ultimate แบบใหม่เนาะ work rate เป็นสูงกลางขึ้นสุดลงสุดอาร์เนริเซ่เข้ามากี่การ์ดกี่ร่างขึ้นสุดลงสุดทุกการ์ดทุกร่างเลยนะท่านผู้ชมนะ ทางด้านของพลังแฝงนะฮะมียิงหลอกเปิดทางทุ่มลูกใกล้ลูกไกลได้แม่นยำฟรีคิกทรงพลังพยายามเตะลูกขวางสนามแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกล ตัวนี้ก็ไปได้ทุกโหมด Manager Head to Head วี เอส เอ ไปได้หมดเลย แต่ต้องระวังนะผมนะ เติมเกมรุกสูงเกินไป ลงมาเล่นเกมรับไม่ทันเหมือนกับเตโอเฮอร์นันเดส อันนี้คือข้อควรที่ต้องระวังไว้นะฮะ ส่วนตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ เจ็ด มาร์คคูคูเรย่าครับผมนะ ตัวนี้ก็ฝีเท้ามาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด การยิง เจ็ดสิบสอง การส่งบอล หนึ่งร้อยยี่สิบ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตั้งรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ พลังกาย หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น ห้าสาม skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งนะฮะสำหรับมาร์คคูคูเรย่าตัวนี้ก็เป็นการ์ด Ultimate แบบใหม่เช่นกันนะครับผมนะ เป็นตัว เอ ไอ ใหม่เนาะ work rate เป็นสูงสูงนะฮะขึ้นสุดลงสุดนะครับผมพลังแฝงไม่มีอะไร แต่คูคูเรย่าเนี่ยนะครับผมสไตล์มันจะคล้ายๆกับโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมนะพวกแอชลีโคมาเชโลอะไรเงี้ยเกมลุกเล่นได้เกมรับเล่นได้เข้าบอลดีเข้าบอลแม่นนะฮะตัวเล็กครับผมนะลูกกลางอากาศอาจจะไม่อุ่นใจเท่าไหร่แต่ทางด้านของลูกเลียดเนี่ยเก็บเรียบนะท่านผู้ชม ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ แปด นะฮะเปาโลมาลดินี่ครับผมหรือว่าน้ำมันของเรานั่นเองนะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยในโหมด Manager คนไม่ค่อยนิยมใช้ละเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันมีผลเนาะแล้วก็ โอ วี อาร์ เนี่ยมีผลอย่างมาก เพราะฉะนั้นนะครับผมเปาโลมาลดินี่มันก็เลยไม่ค่อยนิยมแล้วนะผมนะใครที่ชื่นชอบน้ำมันเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีโอกาสช้อนได้เลยเพราะว่าราคาถูกลงเยอะมาก ลดลงจากเดิมประมาณ สี่พัน เนาะ สามถึงสี่พัน เอ็ม ตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งพัน กว่า เอ็ม นะคนดูใครอยากจัดจัดได้เลยนะคนดูนะสำหรับสายงบน้อยเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบ การยิง หกสิบ การส่งบอล เก้าสิบสี่ เลี้ยงบอล เก้าสิบแปด ตั้งรับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะฮะถือว่าสูงมากๆเลยนะครับผมนะสูงเทียบเท่ากับเดวิดชิโนล่าเลยด้วยซ้ำไปเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า skill move สองดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่ง ตัวนี้เป็นการ์ดปกติธรรมดาทั่วไปไม่ใช่การ์ด Ultimate นะฮะ จับเล่นตำแหน่ง ซี บี เนี่ย โอ วี อาร์ จะลดลง สอง หน่วยนะคนดูนะ work rate เป็นปานกลางสูงมีคลึงบอลใน tackle แล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนาม ตัวนี้ผมรีวิวไว้แล้ว ใครที่ยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะฮะ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ เก้า กัตเดบิล่าครับผมตำนานสเปนปี สองพันสิบ ยุคเดียวกันกับคาเลสปูโยแล้วก็เซร์คิโอรามอสนั่นเองเนาะตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะฮะใน ไอ ดี ของคุณอาร์มนั่นเอง ใครที่ยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย ฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง การยิง แปดสิบห้า การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบสี่ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบแปด ต้อนรับ หนึ่งร้อยยี่สิบร่างกาย เก้าสิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงเลยสำหรับตัวนี้เนาะ เท้าที่ถนัดเป็น ห้าสาม skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งนะฮะนี่เป็นการ์ด Ultimate แบบเก่านะคนดูนะ ถ้าเกิดว่าจับไปเล่นตำแหน่งอื่นเนี่ย โอ วี อาร์ จะลดลงเยอะมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ด Ultimate แบบใหม่เนี่ยจับเล่นตำแหน่งอื่น โอ วี อาร์ จะไม่ลดนะครับผม แต่ต้องเป็นตำแหน่งรองเท่านั้นนะฮะ แต่การ์ดเดวิล่าเนี่ยเล่นได้แค่ แอล บี นะคนดูนะ เล่นได้แค่ แอล บี นะฮะ Work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดครับผมสำหรับตัวนี้ มี skill roulette ฟรีคิกทรงพลังแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะฮะ ตัวนี้ผมทำคลิปรีวิวไว้แล้ว ใครที่ยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย ตัวต่อมาอันดับสุดท้ายครับผมดีมาโก้ฮะร่างแยกร่างโคลนของโรเบโตคาร์ลอสนั่นเองนะผมนะ สไตล์เดียวกันกับโรเบโตคาร์ลอสเป๊ะๆเลยท่านผู้ชม ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด การยิง เก้าสิบสาม การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบแปด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ด การตั้งรับ หนึ่งร้อยสิบสามสถานการณ์หนึ่งร้อยหนึ่ง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น ห้าสี่ skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งนะฮะนี่ตัวนี้เป็นการ์ด ultimate แบบใหม่เช่นกันนะฮะ work rate เป็นสูงกลางขึ้นสุดลงสุดครับผมสำหรับตัวนี้มีกระดกบอลขึ้นวิ่งนะฮะฟรีคิกทรงพลังพยายามเตะลูกขวางสนามยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมนะที่จัดอันดับ top สิบในรอบนี้ตัวอื่นใช่ว่าผมจะไม่ได้รีวิวนะคนดูนะพวกอูโดกีก็รีวิวแล้วนะฮะอาวาโลก็รีวิวไปแล้วนะฮะไปหาคลิปดูได้เลยนะครับผมนะตัวอื่นก็รีวิวไปเกือบจะทั้งหมดแล้วนะฮะลองไปหาคลิปดูได้เลยนะท่านผู้ชมตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปรีวิวให้เร็วๆนี้ไม่ต้องห่วงเลยไอตัวมาเชโลตัวนี้ก็รีวิวแล้วนะคนดูนะนี่รีวิวแล้วแล้วก็ทางด้านของอัลฟอนโซเดวี่เนี่ยเดี๋ยวจบ top สิบนะครับผมเดี๋ยวจัดให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยก็อย่างที่บอกไปนะครับผมนะเผื่อคนดูข้ามคลิปมานะฮะเสียงยังไม่หายเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแบบกั้นใจทำให้มันถึงตำแหน่ง จี เค แล้วเดี๋ยวผมจะพักละเอาให้ตายวันนี้นะครับผมนะเสียงเอาให้แตกเอาให้ตายบางครั้งบางทีที่ผมพูดติดติดขัดขัดเนี่ยนะครับผมนะพยายามเค้นเสียงละมาได้เท่านี้จริงๆนะผมนะถ้ามันติดขัดยังไงกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม